หลักปฏิบัติในการอธิษฐานนะครับ อีก สิ่งหนึ่งที่ครูน้อยนะครับอยากจะให้ เราท่านนะครับประพฤติปฏิบัติ สำหรับท่านที่ ไหว้พระสวดมนต์ ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ อย่างเช่นเมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัดเช้า สุดท้ายเราก็จะมีการกรวดน้ำใช่ไหมครับ เมื่อกรวดน้ำเสร็จเนี่ย เราก็ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะครับ ก็คือก่อนที่จะอธิษฐาน ในสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ย ให้เรา มอบกายถวายชีวิตเสียก่อน ใช้อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวังตุมหากัง ปริจจชามินะครับ ก็คือข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ภพชาตินี้ เป็น พุทธบูชา เมื่อถวายชีวิตแล้ว เราก็อธิษฐาน ในการ กล่าวเนี่ยก่อนที่เราจะกล่าวเนี่ย เราสืบลมไว้ก่อน ให้ไปถึงฐานปฐวีธาตุนะครับ ไปถึงฐานปฐวีธาตุ ก่อนที่จะเปล่งออกมา ถ้าท่านที่ยังไม่ชำนาญก็ ต้องฝึกตามขั้นที่ หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านสอน แต่เมื่อเรา เริ่มมีความชำนาญแล้วเนี่ย เราก็จะรู้หลักในการสืบลงไปตั้งในขณะนั้น เมื่อเราพร้อมเราก็ค่อยเปล่งออกมาอิมาหังพันเตภควาอัตตภาวังตุมหากังปริจัจฉามิ เราก็กล่าวข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตภพชาตินี้เป็นพุทธบูชา แล้วเราก็ตั้งความปรารถนาว่า อย่างเราต้องการมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นความปรารถนายิ่งใหญ่ เราก็กล่าวนิพพานะปัจจโยโหตุ ขอผลบุญแห่งการ สวดมนต์นี้นะ จงเป็นปรวัตปัจจัยให้ข้าพเจ้าถึงมรรคผลนิพพาน นะ แล้วก็เราอยากมีเงินมีทองเราอยากมีความร่ำรวยหรือว่าเราต้องการที่จะ พ้นจากทุกข์จากความ เหนื่อยยากลำบากเป็นหนี้เป็นสินหรือว่า เราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย เราก็ตั้ง สัจจะอธิษฐานตามความปรารถนาตามความต้องการของเรา เพราะว่า ในการอธิษฐานอย่างนี้นะครับ มันเป็นหลักนะครับหลักเมื่อเรา สร้างบุญสร้างกุศล ในขณะที่เราสวดมนต์สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ใจเราในขณะนี้นะครับในขณะนั้น ใจเรามันเป็นบุญ ใจเรามันมีปิติ มีความสุข ใจเรามันเปี่ยมไปด้วยกุศลคุณงามความดี ฉะนั้นมันจึงพร้อมนะครับที่จะ อธิษฐาน ให้เกิดผลได้ สำเร็จได้ง่าย เพราะว่าในการสวดมนต์ของเราเนี่ยก็เป็นการทำจิตให้เป็นสมาธิ ก็เรียกว่าบุญที่เกิดจากการภาวนา แม้แต่การที่เราอุทิศผลบุญผลกุศลให้กับบุคคลอื่นสัตว์อื่น หรือแผ่บุญให้กับตนเองเนี่ย ก็เป็นการ ให้ส่วนบุญ บุญที่เกิดจากการ ให้ส่วนบุญบุคคลอื่น อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อกระทำแล้วเราก็น้อมนึกนะครับ ถึง กุศลที่เราทำอยู่เนี่ย ในขณะที่เราทำอยู่เนี่ย เอามาเป็นที่ตั้งในการอธิษฐาน และก็การให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกก็คือ การที่เรามอบกายถวายชีวิต เป็นพุทธบูชา หมายความว่า เราเนี่ย ชาติเนี้ย เราขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยในการที่จะสร้างคุณงามความดี เราจะเว้นจากความบาปความชั่ว ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่มันมีอยู่บาปกรรมที่มันมีอยู่กิเลสที่มันมีอยู่ เราจะเพียรประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะลดจะละ ตามกำลังสติปัญญาของเรา เราจึงบอกว่าเรามอบกายถวายชีวิตเพื่อที่จะดำเนินรอยตามคุณงามความดี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาคุณงามความดีเอาหลักธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย มาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิตของเรา เมื่อเรา อธิษฐาน ก็จะเกิดความ สำเร็จได้ไว นะครับคือจะให้ผลในขณะหน้า หรือชาติหน้า คำว่าชาติหน้าในที่นี้ก็คือขณะหน้านั่นแหละ ที่จริงภพชาติมันก็เปลี่ยนอยู่ทุกขณะ คำว่าภพชาติเนี่ยภพชาติจิต ถ้าเราศึกษาในเรื่องของการเกิดการดับของจิตเจตสิกของเราเนี่ยของการเกิดดับของภพชาติจิตเนี่ยมันเกิดดับของมันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวกุศลเดี๋ยวบาปเดี๋ยวกุศลนั่นแหละคือลักษณะ นะคือมันจะให้ผลในขณะหน้าอาจจะให้ผลในขณะหน้า ในวันนี้ หรือพรุ่งนี้หรืออีก3วัน7วันหรืออีกเป็นเดือนเป็นปี แต่มันจะย่นย่อ ลงมาให้ใกล้เราที่สุดตามกำลังของนิมิตตามกำลังของบุญตามกำลังของสัจจะที่เราได้กระทำ ฉะนั้นหลักตรงนี้มันเป็น หลัก ที่ผมทำอยู่เป็นประจำนะ ผมอธิษฐานในนี้ก็ผมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเนี่ยในทุกวันที่ผมสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย ผมก็จะอธิษฐาน นะ ที่จริงผมอธิษฐานเยอะกว่านี้ นะครับ บางวันผมก็อธิษฐานแบบรวบรัด ก็คือตามคลิปที่บอกแต่บางวันผมก็อธิษฐานมาก นะครับให้มีฤทธิ์โน่นนี่นั่นแหละให้มีสติให้มีปัญญาให้มี ทรัพย์มีอะไรต่างๆแล้วก็อธิษฐาน นะครับ คือการทำบุญเนี่ยต้องรู้จักในการอธิษฐานนะครับมันก็จะเป็นหลักของการอธิษฐานบารมีด้วย นะเป็นการสร้างบารมีไม่ใช่ไม่ทำบุญแล้วไม่อธิษฐานทำบุญต้องอธิษฐานนะครับ เราไม่ได้ ปล่อยมันเป็นไปตามกรรมเราปฏิบัติเพื่อที่จะกำหนด กรรมของเรา กำหนดผลของกรรมของเรา ถ้าเราจะให้มันเป็นไปตามกรรมเผื่อมันจะได้บุญในชาติหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทำเพื่อที่จะไปเอาบุญในชาติหน้า พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ แต่ก่อนผมก็เข้าใจอย่างนั้นทำบุญเพื่อจะได้ บุญในชาติหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเนี่ย แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเนี่ย คือให้บุญให้ผลใน เบื้องหน้า ในขณะหน้า เบื้องหน้าก็คือ แม้แต่คำว่าชาติหน้าก็คือมันไม่ได้หมายความว่าเราตายไปแล้วถึงจะไปได้ผลอันนั้นมันเป็น ความหมายของว่าเมื่อเราตายไป แต่ที่จริงแล้วเมื่อเราประพฤติปฏิบัติเนี่ย เราปฏิบัติเพื่อให้เรามีความสุขในชาตินี้แม้แต่การนั่งสมาธิการเจริญกรรมฐานภาวนาเนี่ยก็ให้เรามีความสุขในชาตินี้ จนถึงว่า เรามีความชำนาญ ในการปฏิบัติเราสามารถที่จะอธิษฐาน ให้มันเป็นไป ตามที่เราปรารถนาได้ ก็เหมือนอย่างเช่นที่เราเรียนคงกระพันเรียนอะไรต่างๆนี่แหละ แต่ถ้าคนที่ เรียน แต่ยังไม่มีความชำนาญ เวลาจะใช้จริงๆก็ ไม่มั่นจิตไม่มั่นใจ เพราะยังไม่สามารถที่จะกำหนด ความเป็นไปของตนเองได้ แต่สำหรับคนที่เรียนคนที่ฝึกคนปฏิบัติอยู่เป็นประจำใช้ความเพียรภาวนาอยู่เป็นประจำ จนบางคนบางท่านเนี่ย สามารถที่จะจำอารมณ์ได้โดยที่ไม่ต้อง ภาวนาอะไรมาก เนี่ยเขาเรียกว่า เมื่อเราปฏิบัติถึงการจำซึ่งอารมณ์ได้เนี่ยเราลึกนึกถึงอารมณ์ได้เนี่ย เวลาเกิดมีเรื่องมีราวเพียงแค่เรานึกถึงครูบาอาจารย์เนี่ย เวทมนต์คาถาก็มาปกปักรักษาเรา ครูบาอาจารย์ก็ปกปักรักษาเรา เราเข้าถึงพลังแรงครูเข้าถึง แรงแห่งพระเวทคาถา ซึ่ง ไม่ต้องแทบไม่ต้องท่องคาถาอะไรนะครับ เพราะว่ามันนึกถึงปุ๊บมันได้อารมณ์ มันเข้าถึง แรงครูครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเราเลย เนี่ยก็เรียกว่าการฝึกจนมันเกิดชำนาญ ฉะนั้นถ้าเรายังฝึกเข้าถึงความชำนาญไม่ได้เข้าถึงความเชื่อมั่นไม่ได้เข้าถึงความศรัทธาไม่ได้เนี่ย เรายังมีความงอนแง่นคลอนแคลนอยู่ในวิชาในเครื่องรางวัตถุมงคลที่เราทำเนี่ยก็หมายความว่า เรายังไม่สามารถที่จะกำหนด ให้ ความเป็นไปของตนเอง ได้ เหมือนกับการสวดมนต์ไหว้พระของเรานั่นแหละ เราสวดไปเผื่อว่าจะได้บุญถ้าว่าเผื่อเนี่ยหมายความว่าเรายังศรัทธาเรายังไม่ตั้งมั่น แต่ถ้าเรา สวดมนต์เราปฏิบัติสร้างคุณงามความดีเรามีความเชื่อว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยจะให้ผลแก่เรามีความสุข ในปัจจุบันธรรมนี้ อย่างเช่นแม้แต่เรานั่งสมาธิเราก็ยังมีความสุขเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปได้ถึงเราก็เข้าถึงความสุข คือการเข้าถึง สมาธิความสงบใจจากอารมณ์ ภายนอก เราสามารถที่จะทำตนเองให้มีความสุขภายใน โดยที่ไม่ไปต้องพึ่งอามิสหรือว่าพึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ใจเราสงบจากกิเลสได้ เนี่ยเขาเรียกว่าการที่เราสามารถที่จะ กำหนดความเป็นไปของตนเองได้ฉะนั้นหลักในการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย การ อธิษฐานบุญเนี่ย ก็เป็นหลักของการที่ เราปฏิบัติเพื่อที่จะ กำหนด ผลของกรรม ให้เกิดขึ้นกับตนเอง ได้ ตามใจนึก และการอธิษฐานก็คือการสั่งสมบารมีธรรมอย่างหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้จักในการอธิษฐาน เราอธิษฐานเราไม่ได้โลภ เพราะว่าเราอธิษฐานเพราะเราสมควรที่จะได้รับในสิ่งที่เราทำ เหมือนเราปลูกต้นไม้เราก็ต้องได้กินผลของต้นไม้ ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมี ความรู้ว่าเราปลูกต้นมะม่วงเราต้องได้กินมะม่วงแน่นอน ความที่เรารู้ว่าเราต้องได้กินผลมะม่วงแน่นอนมันไม่ใช่ความโลภแต่เรารู้ว่าทำเหตุอย่างนี้จึงต้องได้รับผลอย่างนี้ แต่เราอยากจะกินมะม่วงให้มันเร็วไปกว่านั้น เราก็ต้องอะไรเราก็ต้องรู้วิธีว่าทำอย่างไรมันจะให้ผลให้เรากิน ไวขึ้นก็ต้องรู้จักในการ ตอนกิ่งหรือว่าปักชำอะไรก็ว่าไป การปฏิบัติก็เหมือนกัน แทนที่เราจะทำแล้วก็ให้มันเป็นไปตามกรรมเราก็ฝึกจนเข้าถึงการสามารถที่จะกำหนด ให้มันผลให้มันเกิดขึ้น แก่เราได้ตามที่เราปรารถนาให้มันเกิดก็เริ่มจากการฝึกนี่แหละ ปฏิบัติทำให้มันเกิดความเข้าใจแล้วจน ทำอยู่อย่างนั้นเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีแล้วเราก็จะมีความชำนาญเอง เนี่ยหลักทางพระพุทธศาสนามันไม่ใช่ความโลภครับเราทำรู้เหตุรู้ผล นะครับ